ครับ สวัสดีครับ ผม Golf Music Shop นะครับ วันนี้ก็มานำเสนออีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับไมโครโฟนงบประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ SOUNDMILAN นะครับ รุ่น ML หกหกสามสอง นะครับ เป็นไมโครโฟนย่าน วี เอช เอฟ นะครับหนึ่งชุดนะครับ ก็จะได้ไมโครโฟน สอง ตัวนะครับ พร้อมแท่นรับสัญญาณแบบนี้เลยนะครับผมความถี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดจุดหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งเก้าห้าจุดหก เมกะเฮิรตซ์อ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูสินค้าภายในนะครับ พร้อมทั้งทดสอบระบบเสียงให้ลูกค้าฟังนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมได้เลยครับ ตัวนี้ หนึ่ง ชุดนะครับ ก็จะประกอบด้วยไมโครโฟน สอง ตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานพลาสติกนะครับพลาสติกอย่างดีนะครับ ตัวนี้ร่วงไม่แตกแน่นอนครับอ่าด้านด้านข้างของเขานะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ถ่านนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านที่แถมไปนะครับ มีแถมไปให้ สอง ชุดนะครับ ก็เป็นถ่านขนาด สอง เอ นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับจำนวน สอง ก้อนใส่เข้าไปใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็เหมือนกันทั้ง สอง ตัวนะครับ ด้านล่างสุดก็จะบอกความถี่นะฮะอ่าครับผม ประมาณนี้เลยครับ ด้านหัวของเขาก็จะเป็นกันกิ้งนะครับ วางได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปใส่กันกิ้งแล้วครับ กันกิ้งมาให้ในตัวนะครับ พร้อมทั้งสายสัญญาณนะครับ ไว้ต่อเข้ามิกเซอร์แอมป์ขยาย หรือว่าลำโพงที่มีช่องเสียบไมค์นะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีครับ อุปกรณ์ครบครับ พร้อมใช้นะครับ สินค้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแท่นรับนะครับ ครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาต่อใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเสาอากาศนะครับ สามารถยืดออกได้แบบนี้นะฮะ ด้านหลังของเขาก็จะมีปลั๊กไฟแบบนี้ฮะ ให้ลูกค้าเสียบไฟบ้านได้เลยครับ แล้วนำสายที่แถมให้ไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหัว jack phone แบบนี้สองฝั่งนะครับ เสียบเข้าที่ช่องด้านหลังนะครับ อ่าซูมดูชัดๆได้ฮะ เสียบเข้าที่ช่องนี้นะครับ หัวอีกฝั่งก็ไปเสียบเข้าที่ช่องไมโครโฟนของมิกเซอร์นะครับ หรือว่าแอมป์ขยายลำโพงที่มีช่องเสียบไมค์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมก็จะนำมาทดสอบกับลำโพงบลูทูธนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าที่ช่องเสียบไมค์นะครับ ไมค์ นะครับ อ่า เสียบเข้าไปได้เลยครับ เพียงแค่นี้เองครับสำหรับวิธีการต่อแท่นรับสัญญาณนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ถ่านไมโครโฟนนะครับ ถ่านไมโครโฟนนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นขั้วลบนะฮะ เราก็สังเกตนะครับ บวกลบใส่ให้ถูกต้องนะฮะ อ่า เพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ปิดคืนที่เดิมนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันนะขั้วบวกเอาไว้ข้างในนะฮะ ขั้วลบนะฮะ หลังจากนั้นปิดฝาครับ เปิดใช้งานครับ ก็จะมีไฟสถานะนะครับ แสดงนะครับ ตัวนี้นะครับ สีเขียวจะเป็นไมค์ A นะครับ สีแดงจะเป็นไมค์ B นะครับ ไฟเขาจะแยกนะครับ มีสีเขียวกับสีแดงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม Channel A นะครับ เวลาเราปิดสีเขียวนะครับ Channel A จะปิดการทำงานนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ ไฟสถานะ Channel A ก็จะพร้อมใช้นะครับ ตอนนี้เราเปิด สอง ตัว ไฟก็จะติดทั้งคู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเสียงกันเลยครับ ครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบไมโครโฟนกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกันที่ไมโครโฟน A ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่สามารถเปิดใช้งานพร้อมกัน สอง ตัวได้นะครับผม เช็คเช็คทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับเร่งเบาได้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมเบาสุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเร่งสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็ค อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับ สวัสดีครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวจะทดสอบไมค์ B นะครับ เช็ค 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ให้ลูกค้าสังเกตนะครับ อ่า อันนี้เปิดไมค์ B ไมค์เดียวนะครับ เช็ค เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบพร้อมๆกันสองตัวนะครับ ผมจะเปิดไมค์ A ด้วยนะครับ สังเกตไฟสถานะนะครับ ตอนนี้แสดงสองดวงแล้วนะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ สวัสดีครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอเค ก็สำหรับไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ คุณภาพเสียงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับลูกค้านะครับ ที่กำลังมองหาไมโครโฟนนะครับ งบราคาประหยัดนะครับ ก็แนะนำเป็นไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ มีรับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปีนะครับ มีปัญหาสามารถติดต่อเคลมกับทางเพจได้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ไมโครโฟน ML หกหกสามสอง ครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดไมโครโฟน ML หกหกสามสอง แบรนด์ SOUNDMILAN นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถทักเข้าฟาร์มเพจสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงลากันไปก่อน สวัสดีครับ